ห่วยพอได้อยู่ได้กินจีเฮ็ดนี่เด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้แม่นี่แม่
จ้าก็พอได้กินได้ขายสิบขายซาวไปละจ้ะนั่นแน่นี่แน่ตะไคร้แน่ไป
แม่ช่วงที่พี่น้องเฮามาลงกันอยู่หลายๆแตกโคบๆมันช่วงเดือนใดคือแม่
ช่วงปีใหม่เลยจ้ะข้าวแล้วเนาะ
หน้าหนาวเนาะ
ข้าวแล้วจ้ะแม่นจ้ะข้าวแล้วสิลงสวนเสียมืดเผาสวน
เข้าหน้าปลาแล้วเอ อ บาดเนียน
เริ่มกันละ
เขาเจ้าจังสิมาซื้อผักจังห้องใส่กันมาทางนี้แหน่บ่ว่าติ
<laughs> จ้ะลางคนก็ว่าอยู่พี่ก็มีเด้อ
<laughs>
<laughs> จ้ะถามหาผักทางนี้เด้อว่าของผักซี่คะน้าไปซะแล้ว
โอ
แต่ว่าหน้านั้นเราก็ลงกะหล่ำเด้อจ้ะกะหล่ำก็ได้
้เขาท่า สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้นามีพาพี่น้องมาที่ สวนผักเฉลิมพระเกียรตินะครับเศรษฐกิจพอเพียง พิกัดครับบ้านเสียบตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาให้หนาหน้า นะครับ ได้รับทราบเบื้องต้นว่า พื้นที่นี่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับทางหมู่บ้านเพิ่นก็มาจัดสรร ให้พี่น้อง นะครับได้ลงมาปลูกผักปลูกมี แต่ด้วยว่าช่วงเขานาฝนนะครับ พี่น้องเฮาก็สิลงไร่ลงนา หลายผู้ลูกคนก็สิบ่มีเวลาลงมาเบิ่งสวนปานใด นะครับพอดีนะมีผ่านมา มาเห็น แวะมาเยี่ยมนะครับมาเบิ่ง คุณแม่บุญแจ้งนะครับผมสิเป็นผู้พา พี่น้อง เว้าจาพาที่นำกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
หน้าบ่จ้า
แม่ครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
เอ่อ แม่มองนี่มันเป็น ที่สาธารณะเด้เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
เพิ่นแบ่งล็อกจังไดแม่ล็อกละหลายปานใด
ลอกละ พุละเท่านี้ล่ะจ้ะจักงานบ่พอจักนั่นบ่
โอ้ก็สิงานหนึงอยู่ดอกแม่เนาะ
จ้าพุละงานเนาะ
แบ่งให้ปลูกผัก
จ้า
แต่ว่าบัดนี้ช่วงนี้เฮาลงหน้าติแม่
เอาลงหน้าแม่จ้าเลยบ่ได้ปลูก
บัดนี้แม่ก็มาหม่นเฮ็ด
<laughs> แม่ก็เฮ็ดอยู่ทางนี้ผู้เดียว
<laughs> มื้อนี้แม่ตัดอันนี้เป็นผัก
จ้า เป็นผักแป้นไหมจ้ะ
ผักแป้น
จ้าตัดไปคั่นส้ม
โอ
เป็นดองไป้คั่นส้มขายละจ้ะ
สมผักแป้นบ่มันบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า แม่นจ้ะอันนี้ก็ผักเสียนละจ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นผักเสี้ยนเด้เนาะแม่เนาะ
จ้าผักเสียนกับคั่นส้ม
คั่นใส่กันได้บ่แม่
บ่จ้ะคนละเทีย <laughs> กันคนละเทียจ้ะ
<laughs> แม่หอมเฮามันคือเป็นลักษณะนี้อันนี้หอมอีหยังครับแม่ครับ
หอมเลยไหมจ้ะ
หอมเลย
หอมเลยปลูกหอมเลยจ้ะ
อันนี้เขาเจ้าก็กินใบคือกันแม่นบ่
แม่นจ้ะกินใบกินหัวแม่ก็ลกไปขายได้คือกันจ้ะ
แม่ครับมันก็เป็นเหลืองๆจังสิ
แม่ปลูกใหม่แม่จ้ะยายใหม่
โอ้นี่ย้ายออกมาไหม
จ้ะเลยยายใหม่บ่ทันได้งาม
ไปได้หัวเพิ่นมาจังไดแม่ไปซื้อมาแต่ไส
เพิ่นมีแนวมาจากไสบุจ้ะขอเอานำกันที่แรกขอนำสวนแล้วขยายออกเรื่อยๆแม่จ้ะ
โอ้พี่น้องไทสวนเฮาเฮ็ดสวนนำกันผู้ใดได้อันนั้นมาผู้นั้นได้อันนี้มา
คันเฮาลก จ้ะ จ้ะ ขอซื้อกันแบ่งกันมาปลูกจ้ะก็เลยยายออกเต็มสวนไปหมดจ้ะ
โอ้เฮากับ อืมอันอันนี้กับผักแป้นคือกันติแม่นี่
แม่นจ้ะผักแป้น
เบิ่งครับพี่น้องครับส่ำนี้มันสิพอตัดไปแม่ส่ำนี้
บ่พอปานใดจ้ะอันนี้แต่ว่าเพิ่นสั่งแม่ก็เลยตัดที่จริงอะยาวกว่านี้จ้ะงามกว่านี้
อืม
เพิ่นสั่งแม่เลยตัดให้เพิ่น
เบิ่งครับพี่น้องครับอันนี้นี่เบิ่งอาการแล้วสิแม่นปลูกแบบบ้านๆเลยเด้อแม่เนาะ
จ้าบ่มีอั่นยามีหยังใส่ปลูกธรรมดาเสียบเสียบไป
อันอันนี้มันหอมอันไหนอีกแม่นี่
อันเดียวกันแม่จ้ะหอมเลยคือกัน
โอ้
ตัวนั้นสิงามแล้วจ้ะ
แม่อันนี้อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วเพิ่นคืองามแท้
บ่ทันถึงเดือนเด้จ้ะแม่ยายสิครึ่งครึ่งเดือนกว่าๆ
บัดนี้ยามขาย
ลกไปขายอันเฮ็ดก่อห้าบาทมัดห้าบาทจ้ะลกมัดมัดไปเฮ็ดนั่นอันที่แม่ยายโดนงามก่อใหญ่แล้วจ้ะลกไปขายแล้วก็ลกยายใหม่แม่จ้ะลกไปขายแล้วก็ลกขยายออกเรื่อย
อืม บัดนี้วิธีการเฮาปลูกนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดแม่เตรียมปงเตรียมแปลงจั่งใดบ่
ก้นธรรมดาจั่งซี้ไปเลยจ้ะนี่เสียบไปเลย <laughs> เฮ็ดง่ายง่าย
กลเฮ็ดบ้านๆเฮาเลยแม่นบ่
จ้ะแม่น
ก็เอา
ก้น
แล้วปุ๋ยเฮาใส่จั่งใดแม่
อันยูเรียเพิ่นกับปุ๋ยเขียวเศรษฐีจ้ะมาโรยแหน่เท่านั้นแหละจ้ะ
โอ้ปุ๋ยส่ำนั้นน่ะ
จ้ะเท่านั้นบ่มีหยังเด้
แต่ว่าก็ก็ได้ขายอยู่
แม่นจ้ะก็ลกไปขายได้ขายอยู่ช่วงผักคะน้าผักดอกก็ใส่จั่งซี้เดะจ้ะก็ได้ขายดีเด้เขาเจ้าก็ลงมาซื้อสวนอยู่
แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่มันยากบ่แม่
หนา ยากจ้ะปลูกบ่ได้
ปลูกหยังก็สู้ฝนบ่ได้แม่นบ่
จ้ะฝนตกใส่ก็บ่เกิดเน่า
โอ้ปกตินะครับเดี๋ยวบอกให้พี่น้องฟังแม่นเหมือนเด้อครับข้างๆนะครับเอ่อห้วยยามมื้อแลงนี่ม่วนแตกตึมๆเด้เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแซว
บัดนี้เพิ่นลงไร่ลงนาเด้อพี่น้องเด้อ
แซวโคกโคก
พุ่นน่ะนะครับสวนๆข้างๆกันก็แบ่งเป็นล็อกแม่ครับแล้วระบบน้ำนี่เพิ่นแบ่งให้เฮาจั่งใด
เฮาใช้อั่นหม้อไผหม้อมันจ้ะไดขึ้นเปิดใส่ท่อ
โอ้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะเลยตัวนี้แม่
จ้ะเพิ่นเปิดผู้ใดหดหลายก็เสียหลายไผหดน้อยก็เสียน้อยจ้ะเปิด
โอ้เฮาตั้งมิเตอร์นี่ในสวนเฮาเลย
จ้านั่นแม่นจ้ะเพิ่นตั้งใส่ท่อมิเตอร์ใส่ท่อเลย
ของแม่ตอนนี้ก็สิมี แม่ครับมันปลูกยากบ่หนานี่มันคือเหลือหน่อยแท้
ปลูกแม่ก็บ่ได้ยายแม่ก็ลกไปขายเรื่อยๆล่ะจ้ะเลยบ่ได้ยายออก ขยาย
ถือว่า
จ้ะ
เป็นงานอดิเรกผู้อยู่บ้านเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นนางผู้เฒ่าบ่มีเวียกเลยเฮ็ด บ่ได้สิบได้ซาวก็มันไปเฮ็ด
ว้าย
<laughs> ได้ขาย
ว่าจะได้ขายหน่อยๆก็คือคือยังดีใจอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่นแม่น
แม่นั่นผักอีหยังครับนั่น
อันอันนี้บ่จ้ะ
ครับผม
ผักเสี้ยนจ้ะ
ผักเอ้า
ผักเสี้ยนแม่ก็เก็บไปขายเรื่อยเด็ดไปขายแม่จ้ะ ป่งขึ้นเราก็เด็ดไปขาย
โอ
แต่ว่าแม่ป้ลูกเอาในมันไว้เอาในทวารต่อ
โอ้อันต้นใหญ่นี่เฮาเอาในไว้วันเถอะ
จ้ะแม่นนี่นี่เป็นหน่วยแล้วจ้ะเป็นหมาก
เตรียมอ่าพื้นที่เฮาก็เตรียมบ้านๆเฮาก็ปลูกสมัยเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่น
มีแกบมีขี้งัวก็มาใส่
อันนี้ จ้ะเท่านั้นล่ะจ้ะนี่ก็ก้นก้นปลูกไปเลยแม่จ้ะคันเราสิปลูกหอม ใส่ขี้งัวเพิ่นนี่ล่ะซื้อขี้งัวแหน่
เป็นพื้นที่ของหมู่บ้านที่เพิ่นแบ่งปันให้พี่น้องบ้านเฮาว่าให้พากันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
จ้ะแม่น
โอ้ดีเด้เนาะแม่เนาะ
ไคอยู่จ้ะดีอยู่ดอก เพิ่นก็ว่าดี
ปานนี้เฮาได้เสียค่าเช่าบ่แม่
บ่จ้ะ ได้เสียแต่ค่าน้ำ
เอ้า
แต่ว่าเพิ่นให้ลงหุ้นผู้ละร้อยซาวปีละร้อยล่ะจ้ะ ลงหุ้นนำผู้ใหญ่บ้าน
หุ้นจังได๋แม่
จักเพิ่นว่าหุ้นสวนผักแหมจ้ะ
อ๋อโอ้อาจสิว่าเอาไว้ถ้าบริหารจัดการ เวลามีปัญหาหยังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็สิเบิ่ง เบิ่งครับคุณแม่เพิ่นก็สิมีค่า ห้วยพอได้อยู่ได้กินกี่เฮ็ดนี่เด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้แม่นี่แม่
จ้ะก็พอได้กินได้ขายสิบขายซาวไปล่ะจ้ะนั่นแหน่นี่แหน่ตะไคร้แหน่ไป
แม่ช่วงที่พี่น้องเฮามาลงกันอยู่หลายๆแตกโคบๆมันช่วงเดือนใดคือแม่
ช่วงปีใหม่เด้อจ้ะข้าวแล้ว
หน้าหนาวเนาะ
เนาะ ข้าวแล้วจ้ะแม่นจ้ะข้าวแล้วสิลงสวนเสียหมดเผาสวน
เข้าหน้าปลาแล้วเอ อ บาดนี้อั่น
เริ่มกันละ
เขาเจ้าจังสิมาซื้อผักจังฮ้องใส่กันมาทางนี้แหน่บ่ว่าติ
<laughs> จ้ะลางคนก็ว่าอยู่พี่ก็มีเด้อ
<laughs>
<laughs> จ้ะถามหาผักทางนี้เด้อว่าของผักชีคะน้าไปซั้นแหล้ว
โอ
แต่ว่าหน้านั้นเราก็ลงกะหล่ำเด้อจ้ะกะหล่ำก็ได้อยู่
้เข้าท่า โอ้คันหน้าหนาวนี่มัน
จ้ะแม่น
เดี๋ยวหนาวปีนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง
สวนนี่เขาลงกะหล่ำหมดจ้ะสวนข้างกันผัวเขาเอากะหล่ำมาลงหมดแต่หัวใหญ่ๆหัวละซาวแม่จ้ะ หัวละซาวบาท
โอ้แต่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ปล่อยมืดเลย
เดี๋ยวนี้ปล่อยหมดไผเฮ็ดบ่ได้ <laughs> เฮ็ดบ่ไหว
บัดนี้บักพร้าวซุมนี้มันจังไดนี่แม่
อันบักพร้าวผู้ใหญ่บ้านแต่จ้ะเพิ่นเอามาปลูก
เอ้าเราปันกันจังไดบาดนี้
จักเพิ่นว่าปลูกไว้เวลาขายจั่งใดบุบ่ค่อยรู้นำเพิ่น
มันก็เป็นหน่วยเหรอเด้ฮะลำต้นแหม่
จ้ะเป็นแล้วอันนั้นเพิ่นก็ปิดกินแล้วเด้หั้นเพิ่นปิดซิมเบิ่งแล้ว
โอ้ไทเฮามาสวนก็กินได้อยู่
จ้าเพิ่นก็ว่ากินได้อยู่ดอก
ดูแลซอยกัน
จ้าว่าซั้นล่ะ
แม่นี่เฮาก็ปล่อยมันเป็นดอกจังซี่ครับ
แม่บ่ได้เด็ดแม่จ้ะเด็ดไปกินบ่แม่เด็ดให้ ไปลวก
โอ้ยบ่ทันเอาดอกแม่ลูกบ่มีหม่อง
นี่ จ้ะ
หม่องยั่งไปบ่มีหม่องยั่ง <laughs> ว่าแต่ว่าอันนี้
เออเต้ ว่า
ตกใจหมดที่แรกเอ้ามันคือเป็นเหลืองๆ
อันนี้แม่ยายไม่กับอันทั้งหลังจ้ะมันทันได้ติด
แม่หอมนี่เฮาเอาหัวมันเหน็บเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะแม่นจ้ะหัวเสียบเสียบเลย
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งจักหน่อย
เฮาเฮาลกออกเฮาก็บีเสียบไปเลยแม่จ้ะนั่นเสียบแบบน้ำทั้งหลังเลยจ้ะ
โอ้เดี๋ยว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 
จ้ะแบบอันติดแล้วก็งามแตกก่อใหญ่อยู่
โอ้เฮาเฮาเฮาแบ่งแย่งแง่งออกจากอันนี้ก็ได้แม่นบ่
จ้าแม่นั่นแยกออกจากทั้งหลังนั่นแม่ลกไปขายมานั่นนั่นร้อยหนึ่งห้อยแม่ลก ร้อยหนึ่งเฮ็ดมันห้าบาทไป แล้วก็เฮาลกอีกมันแรงก็เสียบก็ได้จ้ะ
โอ้ลวกเป็นต้นจังซี่ไปเสียบก็ได้อยู่
จ้าเสียบ
เขาเอิ้นหอมเลยติแม่
หอมเลยจ้ะหอมเลยจากมาแตาไสดอกที่แรกๆเพิ่นเบิกมาจากไสบุ ก็เลยแพร่เรื่อยๆขอซื้อกันขอกันไปปลูกก็เลยแพร่ไปเต็มสวนจั่งซั้นน่ะจ้ะ
ในแปลงหนึ่งเบิ่งแม่เราสิเฮ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกอ
จ้ะ
โดนปานใดแม่บัดนี้เฮาได้ขาย
ก็จักน้อยก็ลกขายได้แล้วจ้ะซ้ำนี่ขายได้แล้วแต่ว่าอยากให้งามๆลำใหญ่เท่านั้นก็
เดือนหนึ่งบ่
ก็ได้ ได้อยู่จ้ะเดือนหนึ่งจ้ะ
เดือนหนึ่งพอดีเนาะ
จ้ะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสิ
ปกติหอมที่เพิ่นปลูกกันทั่วไปก็สิประมาณเดือนหนึ่ง
จ้ะ
กำลังงามๆ แต่ว่าสังเกตแล้ว เป็นตาซื้อกินครับพี่น้องอยู่นี่เพราะว่า
จ้ะ บ่มีหยังนะจ้ะ
เบิ่ง มันบ่เป็นตามียาไหมครับเบิ่งนี่
<laughs> บ่มียาบ่มีหยังเลยจ้ะ
ปลายก็เหลืองๆเด้อพี่น้องเด้อปลูกบ้านๆนี่หลีเนาะแม่เนาะ
ปลูกธรรม ปลูกธรรมดาจ้ะบ่มียาบ่พอยา
มื้อใดว่างๆอยู่ดีมีแฮงก็ลงมาเก็บผักเก็บมี ลกหญ้าใส่ปุ๋ย
จ้ะ
นี่ครับ
ไปกินเด้อติ
ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยังเฮ็ดอยู่ปกติเนาะแม่เนาะ
จ้าเฮ็ด
โอ้ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับหลังจากที่มีพาพี่น้องไปเบิ่ง สวนผักแปลงใหญ่ทางอำเภอเมือง หลายๆหม่องนะครับคลิปนี้เฮามาเบิ่งการปลูกแบบบ้านๆแต่ก็แตกกอดีเด้แม่
จ้าเพื่อมสิติดเพื่อมสิแตก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับพุ่นน่ะ
นั่นแม่จ้าให้แตกก่อใหญ่คันติดแล้วสิแตกก่อบ่ใหญ่เลยแม่จ้า
โอ้คือทางนี้เนาะ
จ้านั่นก่อใหญ่แล้ว
บัดนี้เฮาสิเอาแนวเฮ็ดจังไดบัดนี้แม่
กะโลกเสียบคือแม่ว่านี่ล่ะ
อืมเฮาบ่ได้จงหัวแม่นบ่
บ่จ้าเอาหัวบ่ได้โลกปลูกไปเลย
โอ้ผักแนวนี้เพิ่น
บ่เป็นหัวเด้จ้ะเป็นสิเป็นซุบรูปจังซี่ล่ะโลกเสียบเลย
โอ้เป็นผักหอมเฮาใส่ลาบใส่ก้อยนี่เนาะ
จ้า
บ่บ่บ่คือหอมหัวเนาะ
แม่นจ้ะบ่แม่นหอมหัวแดง
ป่ะแม่เฮาย่างเบิ่งทางนี้จักหน่อยกันน่ะ
บ่เป็น
อันนี้ก็สิเป็นปลาคา ซ้ำสิเฮาสิไปกินน้ำครัวเฮากับ โอ้ย บ่อึดดอกเนาะแม่เนาะ
จ้าพอได้กิน ข่าใหญ่
นี่ครับพี่น้องครับกำลังแตก
จ้า กำลังแตกหน่อบ่จ้ะ
เป็นข่าใหญ่บ่แม่นี่
แม่นจ้ะนี่นี่ข่าใหญ่แม่ยายใหม่เขาก็สิขึ้นหน่อแม่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็มาหาขอซื้ออยู่ก่อ
อืม
ก่อละยี่สิบสามสิบบาทหนึ่ง <laughs> จ้ะขายก็ขายถูก
ขายก็ขายถูก บาดนี้เฮ็ดก็เป็นแบบปลอดสาร มีบ่แม่ยามแมงลงเฮาต้องอาศัยยาบางเทื่อก็ได้
อันจ้ะ โคลิดอนล่ะจ้ะ ใส่โค
บ้านๆเฮาอีกแล้ว
จ้า ใส่แต่โคลิดอนหมดสวนแหมจ้ะ
ก็
ฆ่าแมง
ต้องเฮาก็เว้นระยะเฮาสิเก็บเนาะ
จ้า แม่น โดนโดนก็ลง
คันแม่นว่ามันบ่มีเฮาก็บ่ใช้แล้ว
แม่น จั่งแม่บ่ได้ใช้อิหยังจักเที่ยดอก ใช้นี่ล่ะจ้ะ ส้มขี้งัวขี้แกบ <laughs> เอางัวมาซื้อขี้งัวแกบมาหว่านเลย
โอ้ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอันนี้นะครับ เบิ่งอันนี้แม่นปุ๋ยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ปุ๋ยปุ๋ยธรรมดา
แล้วบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งในสวนนี่นะครับ สิรู้ได้เลยว่าสวนนี้ ปลอดสารก้อนขี้ไก่เดียนเด้นี่พี่น้อง
หลายคัก ขี้ ขี้กระเดียนจ้ะ
ขี้ไก่เดียนไหม
เต็มสวนแม่ย่องไปเรื่อย หลายคักจ้ะ
อือพูดน่ะ ขี้เกลือ นี่นะครับปลอดสารแท้คือว่าคันเฮาสิโลกสวยก็บ่ได้นะครับในการเฮ็ดสวนบางเทื่อสารเคมีก็สิมีแน่เนาะแม่เนาะ
จ้า ก็สิโดนโดนปุ๋ยยูเรียเราเขียวนี่ล่ะ
ก็ก็มันก็ต้องมีแน่แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เฮาก็เบิ่งห่วงระยะเวลาในการดำเนินการเนาะ เพราะว่าเฮาก็กินเด้
จ้า แม่น
บ่แม่นว่าเฮาสิขายให้แต่เพิ่น
จ้า ก็กินคือกัน
นะครับ ตลาดก็คืออยู่กับบ้านเลยติแม่
ตลาดบ่มีเลยจ้ะ ต้องย่างขายนำบ้านอื่น
โอ้ขายนำบ้าน
ยู้ไปบ้านเชียงแหวล่ะจ้ะ
ไปบ้านเสียงแหว
บ้านดงเลียงแหน่
ใกล้ๆเฮานี่เนาะ
จ้า บ้านเราแหน่ล่ะ ช่วงผักหลาย
บัดนี้ห่าลางคนเขาเจ้ารู้จักเขาเจ้าก็มาสั่งเอา
แม่นจ้ะ เข้าแล้วเขาเจ้าก็ลงมาสวนเลย มาหาซื้อตามสวนหลายอยู่
โอ้ยเดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวมีสิพาพี่น้องลงมาอัปเดตใหม่
จ้ะ
เป็นตาม่วนยามมื้อแลงแม่ยามเพิ่นมาลงสวนเนาะแม่เนาะ
จ้ะแม่น
ฮ้องใส่กันแตกควบควบ
<laughs>
ต้นบักคุ้งบักหอยซ้ำสิกินนี่ก็บ่ได้ยากนะครับ สวนเป็นสวนที่หมู่บ้านเพิ่นแบ่งปันให้ให้พี่น้องเฮา
จ้ะ บักแข้งเพิ่นก็มีพอกินอยู่จ้ะ บักแข้งก็หลายอยู่
พู้นน่ะ
แข้งก็ดกดก
นำ ข้างๆก็ใส่ผักขาใส่
จ้ะ
ตะไคร้ไว้ เข้าท่านะครับสำหรับพี่น้องมีที่หน่อยๆก็เฮ็ดได้เด้เนาะแม่เนาะจังซี่เนาะ
จ้า
นะครับมาเบิ่ง บรรยากาศนะครับในในได้ผ่านมาแล้วก็พาพี่น้องมาแวะชม นะครับผมเอาจังใดกับฝากพี่น้องกดติดตามครับช่อง อินเตอร์ฟาร์ม ทีวี นะครับพี่น้องครับคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางใดกดติดตามกันไว้มื้อนี้นะครับต้องขอบคุณคุณแม่บุญแจ้งนะครับที่ให้ข้อมูล นะครับแม่ครับขอบคุณหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า